ดูพี่เล่นนะ
ให้พี่บิ๊กไปโชว์เหรอ
ให้บิ๊กโชว์เลยพี่บิ๊ก
เอาเลยพี่บิ๊กเอาเลยพี่น่ะคนเดียวเอาหมดเลยนะ
นะไม่วิ่งไปนะ
ไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่ง
ตายไม่งอแงนะ
ไม่งอแงไม่งอแงไม่งอแง
สีดำมาสีดำมาสีดำมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันนัวเกินไปแล้วว่ามันเปลี่ยนเป็นลูกนี้กันเหรอ บักเลย
ตีไม่ตายสักทีนะ
ตัวบัก
ตัวบัก
พี่เอาไง
เพิ่งรอพี่บิ๊กเล่น
ไหน
พี่บิ๊กเล่นอ่ะ1คิว
ยังไม่เริ่มเลย
2คิว
กลับมากลับมากลับมาอย่าดื้อดิ
รอถอยมารอดเพื่อน
โอ้บัก
นั่นเลย
ตายสวย
3
ไป
4
เซ
5เอาเลยคนเดียวเอาเลยเอาเนี่ยเล่นเลย
ก็
ไป
เหี้ยอย่างเยอะ
อย่างแย่ไอ้เหี้ย
พี่โคตรเหี้ย
โคตรแย่เลยเหี้ย
ลงนัวไว้ไหมธรรมดาแล้ว
ตุบ
ไปเอาเหี้ยอะไรไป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 
ไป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 เอาตรงท่อไปเราที่เหลือไปปล่อยไปบิ๊กเล่นเลย
ต้องเล่นเต็มที่ดิเหี้ย
ตายลงท่อชุบเพื่อนหน่อยเอาชุบบ้านเขาชุบบ้านเขาตามมาหน่อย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 
Oh yeah, oh yeah, I got that ring, oh yeah. เชื่อนางฟ้ามีจริง everything is oh yeah คือหนึ่งในแก๊งนางฟ้าก็จะใครคว้าละลา oh yeah, oh yeah ผมเดินดิน oh yeah เข้ามาทำตาปิ๊งปิ๊งเด็กกระทิง oh yeah ดูกลัวกระทิง oh yeah มาหน้าพุ่งชนจริง oh yeah, oh yeah เป็นคนเดินดิน oh yeah ชอบแค่อยู่จริงๆ everything is oh yeah กับผมทำจริง no cap โยกันตัวช้าๆ everybody oh yeah สุดท้ายต้องโดนลอยแพ้บินบินบินกับฟ้าแต่ว่าได้ก็ oh yeah กำลังล่าเริง oh yeah สุดที่ก็จะไขว่คว้ามาต้อง oh yeah นั่นก็นางฟ้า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 นางฟ้านางฟ้าตัวผมเป็นโจรมันจะสนเอานะถ้าถนัดเดินบนฟ้าผมถนัดเดินบนม้าเราถนัดคบช้าๆซอยโจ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 อ่ะคิโจตันละลา oh yeah oh yeah I got that ring oh yeah เชื่อนางฟ้ามีจริง everything is oh yeah คือหนึ่งในแก๊งนางฟ้าก็จะไขว่คว้าละลา oh yeah oh yeah แล้วผมเดินดิน oh yeah เข้ามาทำตาปิ๊งปิ๊งเด็กกระทิง oh yeah ดูกลัวกระทิง oh yeah มันน่าพุ่งชนจริงๆ oh yeah oh yeah
ความรักอ่ะจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะมีคนสองคน แต่ความรักอ่ะจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้ามีคนสองใจบายนะผู้ใหญ่บิ๊กสลีปชื่อนี้มีแต่เจ บิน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 จะบนดินขึ้นไปเย็นนางฟ้าโทษทีพี่คนจริงเลียจนน้องอ่อนเพลียจนน้องอ่อนล้าถ้าไม่อยากเจ็บเจ็บอย่ามายิ้มให้พี่เพราะถ้าพี่ลองเป้าพี่ก็ต้องได้ซี่แต่ถ้าน้อง friendly ก็มาซีด้วยกันทั้งแสบทั้งคานโอ้โหจักรจี้จักจักจักรจี้จักจักจักรจี้น้องคนนางซีแต่คนขยี้ใจสักหลังแรงรถเสื้อขยี้ใบก็แค่ต้องการความรักก็ไม่ได้เรียนอะไรพอพี่จะหล่อเหลาไม่ต้องเทียบใครและไม่ต้องมาสงสารจะมาถึงทักไปเยี่ยใจแม่กระชากพี่น้องประทับใจมิดอยู่มิดอยู่ถึงจะพูดไม่ค่อยชัดจะบอกว่ามิดอยู่มิดอยู่จุกูน้องคนหน้าแล้วก็จะขี้ขู่ขี้ขู่
ตายสาม
อาโนเนะตัวอิจฉาปะเก็บเบอามีอามีจาฟื้ดาซิโกดาชิกาโว
ตายสี่
Oh yeah, oh yeah, I got that ring, oh yeah เชื่อแล้วนางฟ้ามีจริง everything is oh yeah คือหนึ่งในแก๊งนางฟ้าก็จะใครคว้าละลา oh yeah, oh yeah แล้วผมเดินดิน oh yeah เข้ามาทำตาปิ๊งปิ๊งเด็กกระทิง
ตาย
oh yeah ดูกลัวกระทิง oh yeah มันน่าพุ่งชนจริงๆ oh yeah, oh yeah
ไม่ตาย ตาย
ให้ใช้คารม
ตาย
หลอกชื่นชมแต่ใจไม่ชัวร์ จึงตกกระไดพลอยจนหน้าปวดหัว
ตาย ตาย
กลัวประวัติซ้ำรอย
อยู่นั่น
Yeah, it's Wuju, baby.
กูแทงฟรีจัดแล้วมันไม่ตายทีวะเนี่ย
ลาบลานหัวใจหลาย มารยาร้อยเล่ห์กล ฝึกฝนได้อย่างช่ำชอง ความสวยเธอเป็นต่อ คารมไม่เป็นรอง
นี่
แต่หากไม่เจอเธอเป็นต้องน้องไม่ตายก็เลี้ยงให้โต
เอ้ยเอ้ยผมบอกกับเธอผมฆ่าไม่ตายเหมือนมีวิชามารสาบานกันได้ว่าจะไม่เหลือดีในวันวานและทรงอย่างผมไม่ค่อยดูดีแถมยังเหมือนคนพาลแถมยังทำตัวผิดแปลกไม่ค่อยเหมือนใครเหมือนมีวิชามารนะไม่ใช่อันธพาลนะผมมันแค่แรปเปอร์ก็แค่ทำเพลงอยู่กับน้องผมไม่ได้เป็นแก๊งสเตอร์ในทุกๆวันหากันแต่เงินไอเบีย
ลงไปเล่นนี้วะ
chaser Still in the trap and get active feel like a shooter
ประวัติของผมไม่ได้สะอาดถ้าหากคุณลองไปเช็คมันไม่ได้รวยหรือไม่ได้หล่อมันคอไม่ได้มีเพชรเป็นคนไม่ดีเคยมีประวัติเธอบอกเธอเลยไม่เก็ตหรือความจริงคือมันเป็นว่าผมไม่หล่อหน้าตาไม่ตรงสเปคไอ้คนอย่างผมจะบอกให้ตายยังไงก็เลี้ยงไม่โตไอ้คนอย่างผมจะบอกให้ตายยังไงก็คงต้องโดนแต่ความรู้สึกกูเหมือนจะตายถ้าหากกูอยู่ alone เป็นเธอเดินมาขโมยหัวใจผมไปอะเหมือนกับโจร
เอ้ยเอ้ย หลายคน เล่กล เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยขอบคุณครับของขวัญ
เป็นรอใคร เอ้ย
ตายสอง
คอนเสิร์ตเธอ
ตายสามแล้วทุกคน
มันเลยเป็นสาเหตุที่ผมอยากรักอยู่บอกกับผัวกับเธอถ้าไม่พอใจเราเข้ามาซัดดูรู้ว่าผมมันร้ายแต่คงไม่ร้ายถ้าคืนนี้มีอยู่แบม ready เจอแล้วบอกกับเธอไม่ต้องมาเช็คกูเธอไม่เคยรักกู
ตายเยอะมากเลย
รู้สึกบางทีเธอทำแบบนี้ผมไม่รู้แล้วว่าไหนคือรักที่ดีผมอาจ
เป็นปะเนี่ย
เป็นใจเรื่องกลัวมันไปทุกทีไม่เอาแล้วรักไม่เอาแล้วแฟนผมว่าคุณพอสักที
เธอบอกว่ารักแค่ทำให้ดูทำไมต้อง show me love เอาจริงตัวผมก็ไม่ได้ฟูแต่ที่กูทำเป็น love
แม่งไม่เกี่ยวนะ
เป็นพายุเธอเองก็รู้ว่าเป็นคนทำผมเพ้อแต่ทุกปัญหากูพอจะซัด you know yeah I'm a dog
อุ้ย ตาย ร้านแดงเพื่อนเล่นอยู่นะ ตาย ตาย ธนาคารพี่ ตาย
Whole big face will walk this spot. D-O-I talk to my block. Go get back and spin to my boss off talk to FG Heard you wanna get shot. หัวคิดมึงไม่มีหรือว่าชอบเข้าไปกอล์ฟเฟิร์สที่นี่ we can real side วิลาน้องเจอใครบอย19เลยพวกนี้มีเดอะบ็อกแล้วพวกมึงเอาอีโชว์ว่าตอนนี้ใครออนฮอตไลบอบ You say you hot I'm a hot too ดีดีจากคลิปลันดีเจเอ็นคูเทลแบงเล็กเพนเอาอีเกตบูมและพวกมึงกำลังล่วงเพราะว่าแม่งฟูเอาไม่วิฟโฟดีฟ let's spin to the D แม่สักทีอยู่ในเฟซแต่ไม่กล้ามาสักทีไม่ต้องพูดให้กูฟังว่ามึงอยู่มากี่ปีอยู่มานานแล้วยังไงนะปากมึงยังดี
กูยังไม่อยากคุยเพราะปากมันก็เหม็นโลกเขียวเฮียอะไรคุยมึงก็ยังเหม็นจุดสองสองเข้าไปหัวกันโลกไปนะศพตัวเองมึงก็ไม่ได้เห็นสัตว์ถ้ามึงแก่ป่านนี้กูอยากบอกเพื่อนมึงให้ไปเช่ารถเข็นไล่บีเคฟาราบันรู้จะดีขึ้นจากโคนเย็ดแม่กูก็คือเด็กที่เห็นอีบีเคไปกันดอบดาโอยาโดดีโอเดกอนโฟไอสักกูแนะนำให้มึงแบ็คชูดินวันแดสมิดออฟโพมึงไม่สามารถที่จะเข้ามาแจ็คไอ้กูดูแบ็คเอาไว้ทำมาโซมึงไม่ต้องบอหรอกถ้ามึงแคปพวกกูทำแฟกไลค์ you know what no
Like no hear me to this in ฉันบีฟิตอัดไว้ชูบากินที่มึงเปรี้ยวในเน็ตมันไม่ได้ซิงการกับทำเขาเรียกเธอเดี๋ยวตบดินพวกสตรีนดักไอชิงพวกยี่นี่คนไม่ได้ส่งคนนั้นขอนี่ได้หิวกูไม่ให้ที่มึงทำกับพวกกูกับผู้จามันไม่ใช่และผู้ใหญ่แบบมึงคนแบบกูคงไม่ไหว
ไอสัตว์บอกเลยกูไม่ไหวบอกดูบอกดีเฮียอะไรเชื่อไม่ได้ ดูเบื่อมึงพูดเอามาง่ายพูดกูไม่ได้เสียดูมึงอาจจะได้กู go set to the top ยาโด we as super cup if you care what the fuck we don't up ถ้ามึงพอเด็กก็ get shot like
Okay, let's spin to the box for the team never like when we come to spot. Tell them we got big and we got lot of shop 19 X with me let me show how we lock.
ถ้ามึงลุกมาในบล็อก I shoot that I ain't play no more yeah like that fuck game no more I don't wanna pay that บอกอีก oh big shit wanna pay that
Stop for the cap baby boy you get fucked เพราะมึงอยากจะไม่จบเพราะมึงอยากจะโดนน้องกูไม่สนพวกมึงใครมึงก็ใส่อย่าบอกถ้ามึงโดนก็คนรู้ไม่ต้องเสิร์ฟถ้าเป็นช็อก
กูเห็นสายตามึงอยากที่จะเอากูไม่อยากคุยเพราะมึงไม่ใช่เราอยากมาพวกมึงก็เป็นได้แค่เงากูโดนไปติดฝาอยากคิดว่ากูเมา
ไอ้แก่เหี้ยปากขี่ก็ไม่อยู่ที่คิงเอาเดวอตหน้าหีมึงอย่าหลุดถ้าจะการงานหน้ากูจะเอามือให้สุดและไม่รู้จะเป็นไงแต่ว่าคงไม่สะดุดให้มึงจดลงสมุดว่านั่นเด็กทึบหน้าถ้าจะหนีทำไมดังให้เป็นรุ่นชาติหน้าพุสกีแม่ดับได้เวลาออกล่าถ้าเจอไม่ที่ไหนเดี๋ยวพวกมึงได้หายบ้าเด็ดแม่เด็ดแม่ไม่ต้องทำโมโหแกมึงชิวเลยตัวโบ ไม่ต้องพูดว่าครั้งนึงเคยเป็นโกเพราะมึงต่ำกันราคาสภาพมึงได้แค่โถไม่ต้องร้องทำอย่างโดนโบแล้วสักวันมึงอาจเป็นโกแต่สติกันแบบนี้คนต้องเรียกแม่มาโอและหน้าที่หลักมันคือหลังโบหลังโจ
แต่ก่อนล้างจานตอนนี้มึงล้างโจยูเคเฮียอะไรไอ้สัตว์กูบองโบมึงอย่าไปชั่นมัวซัวได้สัตว์ลงไฟขับมึงด้วยบอกเลยดูกูโบพุดดีโอโอทีแพ็คจุดไฟไปกับโจกูบอกไปแล้วยูแค่เขาบีโบตอนบนล้างให้โดว่าเขามาโอกูให้มึงดีก็ระเบิดมันจะลงคิดไปก็ไม่ถึงเขาไม่